ได้เวลาร้านเห็ดที่เปิดแล้วค่ะพี่น้องสิพาไปส่งเห็ดไปกันเลยค่ะทุกๆคน ซุปเปอร์เกิร์ลมาด้วยนะคะน้องเล่มปี สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พวกเราสองคนจะพาพี่ๆน้องๆลงป้านาอา เก็บเห็ด Männynherkkutatti ไปกันค่ะทุกๆคน
ดู
ว้าวหมานหมาน โอ้สวยจังเลย เกรดอะไรคะ เกรด A ค่ะ สวย ฮึบ สวยไหมลูก
สวย
เหยียบ อ้าว เกือบเหยียบ ขออภัยค่ะ เกรดอะไรลูก เกรด2เกรดอะไรลูก
อันนี้น่ารัก
ดอกตูม เกรด2อันนี้เกรด2เกรด3แล้ว ได้ดอกหนึ่ง ฝนมันตก มันก็เลยแก่ไวค่ะ ฝนตกเมื่อเช้านี้ อันนี้ก็แก่ ต้นสนแดงเนาะ เราเดินหาเกรด1กันเนาะ ป่าเดินสบายมากเลย อันนี้ Männynherkkutatti เท่าแล้ว แพ่นว่าแมนอีหลี สวยแต่อันนี้มันขายไม่ได้ค่ะ มันอีกสายพันธุ์หนึ่ง พันขาลาย อันนี้2ดาว ขายไม่ได้อันนี้ นี่ก็บานแล้ว ขามันแข็งๆแน่นๆอยู่ ว่ามันเป็นเกรด2ค่ะ ป่าเดินสบายมากเลย ขับรถเข้ามาเลยค่ะ นู่น อันโน้นเป็นทะเลสาบค่ะ น่านเจอแล้วดอกนั้นข้างทาง หนูชอบธรรมชาติค่ะ ดู มันเป็นหนองน้ำไม่ใช่ทะเลสาบแพนพูดผิด หนองน้ำค่ะ ดอกนี้เนาะมันรับแดดรับอากาศมันเลยโผล่ ป่าคริสต์มาสแดงนี่ เยอะเยอะค่ะ นี่ไงซ้ายมือ มันแก่แล้ว ไม่เห็นรอยรถเข้ามา อ้าวเจอขวามือค่ะ เกรด1 อ้าวไม่ได้ค่ะ ท้องเขาเป็นเหลืองๆเกรด2วันนี้ยังไม่มีคนเดิน วันนี้ยังไม่มีรถเข้ามาเลย หนองน้ำ เห็ดอันนั้นเป็นเห็ดอันนั้นนะคะ เห็ด ได้แล้ว เกรด A อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเนย มันจะขึ้นเป็นกลุ่ม กินได้นะคะ2 ดาว ผึ้งฤดูออทัมฤดูใบไม้ร่วง เดินไปก่อนแล้ว ถอนขึ้นมาสิลูก มันแก่แล้ว พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาอยากเห็นน้องเล่มปีถอน
เล่มปีไม่เห็นอันนี้
เดี๋ยวตัดขาพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาดูก่อน ตากล้องน้อยมาค่ะ นิ่งๆนะลูกนะ
จุ๋ย
ตัด3 ดอก สวยค่ะ
คิวค่ะ
เรดเบอร์รี่ ปัวลูกาภาษาฟินิชกำลังสุกค่ะ อยู่ข้างล่างผลแมนเบิร์ด โอ้อันนั้นลูกโตทางน้องเล่มปีน่ะ ซ้ายมือหนูน่ะ
โต
นี่ เยอะค่ะ มีหมาแลนมาหาค่ะเฮาพร้อมก็เลยบอกว่าเต้ละเวว่าสั้นเพิ่นก็เลยแลนไปหาเจ้าของ ข้าเจ้าก็เก็บเห็ดเผิ่งค่ะย่างเก็บใส่ถุง ได้แค่นี้ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อเนาะเห็ดผึ้งเนย ออกเป็นกลุ่ม น้องเล่นปีอยู่ไหน โอต้าล่ะ หนูเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยเหรอลูก
แล้วมันกินมันน้ำอ่ะ
มันกิน เห็ดอะไร อ๋อ
อ๋อ
เห็ดผึ้งขาลาย
ไอ้พวกอะไร
นี่ขาลายอีกชนิดหนึ่ง ที่มันเกิดกับต้นคริสต์มาสแดงสองดาว ขายไม่ได้อันนี้ โอ้เก่งเก่งเก่งวิ่งขึ้นหัวโพนแล้วค่ะ วิ่งขึ้นไหล่เขาข้างบนโน่นจอดรถไว้ใกล้ถนน
ที่ไม่เห็นดูเห็นอะไรมันเป็นเกย์แล้ว
โอ้เห็ดแก่แล้ว โอเคเดี๋ยวแม่ไปดู ผึ้งเนย พูดกลับหลังกลับหน้า เล่มปีมันเห็นแก่เห็ด โอ้เห็ดผึ้งมันแก่แล้วอีหลีค่ะหนูจำได้นะว่าเห็ดอันนี้แหละที่เราหาไปขายกัน
แม่ดู แม่มันมีเอาตัว
เขาหาเห็ดเหมือนเรานี่แหละลูก
นี่ไม่มีเห็ด
เขาเก็บไปก่อนแล้วไม่มีเห็ด มีแต่เรดเบอร์รี่เต็มเลย ต้องเก็บห่างจากทาง100 เมตรขึ้นไปนะคะ มันจังบ่มีสารเคมีคอลสารตกค้างกับควันรถกับย่างเก็บไปไกลอยู่ค่ะ ท่านไต่คุณ มันสิไหลไปน้ำ เดี๋ยวมันสิเป็นนั้น อันตรายเนาะค่ะกับสุขภาพ100 เมตรขึ้นไปค่ะ บ่ว่าสิเป็นหมากใหม่หรือเห็ด หมากแดง อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ กินน้ำฝนลายแล้วคนกัสินัก หน่วยใหญ่ๆ มาน โอ้มาถอนด้วยกัน มาเอามือน้อยๆมา ฮึบ เกรดเอ ด้านหน้ามีอีกไหม มันบานแล้ว โอ้มีคนถอนไปแล้ว มีคนเก็บไปแล้วป่านี้ก็ จะไปขายเห็ดก็เลยแวะป่านี้สักหน่อยหนึ่งเป็นทางผ่านเดินสบายมากเลยค่ะพาน้องเล่นปีออกกำลังกายไปในตัว มีแต่เรดเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย มีดอกตูมบ้างไหมลูกพอมันโผล่ แล้วค่ะ คันเขาเก็บไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงมันกะสิพออีก มันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแห่งฝนตกลิ้น พอแล้วดอกนี่ค่ะพี่น้อง2 ดอกนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งที่มันเกิด กับป่าคริสต์มาสดำนะคะ มันก็มาเกิดป่านี่เนาะมันก็ เกิดผสมกัน โอ้เก่งเก่งเก่ง ถอนมาให้แล้วค่ะ มันเป็นเกรดอะไรลูกขายได้ไหม อันนี้2 ดาว
Valkoinen.
อันนี้ขายไม่ได้ค่ะพันนี้
ทำไม
ทำไมล่ะลูก
ทำไม
อันนี้มัน2 ดาวมันเป็นเห็ดขาลายเขาไม่ซื้อ เห็ดตรงไหนที่ว่ามันขึ้นเป็นกลุ่มแล้วมันมีดอกแก่ด้วยน่ะแพนจะเดินตรงไป เพราะว่ามันมีโอกาสที่สิเห็ดดอกหน่อยมันนำ แมนอิหลีค่ะโน่นไงลูกเกรด1ซ้ายมือแม่ มันโผล่ตามหลัง เมื่อเช้านี้มีคนเก็บไปแล้วป่านี้ พวกเรามาแวะดูนะตอนบ่ายก่อนจะไปร้านเห็ดเจออีกแล้ว ฮึบ เกรดเอ ด้านหน้ามีอีกไหม มันบานแล้ว โอ้มีคนถอนไปแล้ว มีคนเก็บไปแล้วป่านี้ก็ ช่วยกันเนาะ โอ้โห ขามันอ้วนๆ สวยไหมลูก สวย เจออีกแล้ว2 ดอกลูก ว้าว ขามันโตด้วยนะ มันต้องได้ดอกได้ดอกหนึ่งแหละคิดว่าเป็นเกรด2ว้าว ขาอ้วนมากเลย อันนี้ก็เกรด2อ้าวไม่ได้ได้ดอกเดียว อ่ะถือ ธรรมชาติสวยเนาะตรงนี้ เดินสบายด้วย เป็นถนนป่า ขวามือนั่นจะเป็นทางหลวงนะคะเหมาะสำหรับยางออกกำลังกายค่ะยางหาเห็ดแลนจ็อกกิ้งแมนเบิดค่ะยางสบายเนาะ ขับรถเข้ามาก็ได้นะคะเป็นถนนป่ามันก็สะอาดดีค่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านนอกนะคะเนาะบ่มีดอกเท่าหลายค่ะป่านี่แสดงว่าคนยางเก็บทุกมือ เพราะว่ามันใกล้บ้านคนค่ะมีคนเก็บดอกตูมมันไปทุกวันบ่มีดอกเท่า ปกตินี่ฝนมันตกเสมอสิดอกเท่ามันสิเน่าทิ่มใบหลายค่ะ เกฮาเซียเนี่ยอร่อยมากนะคะ รสชาติจะคือเห็ดฟาง นี่อร่อยมากๆเลย เอาไปผัดกะเพรา อันนี้บานแล้ว มันออกเป็นมู อู้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นไรลงไปยังซี่นั่น ปกติมันสิออกดีนะคะ ป่าก็กว้าง
อยากเห็นใครมันดู
โอ้เรดเบอร์รี่ เห็ดผึ้งเนยออกเป็นกลุ่ม ตัดขาเห็ดให้พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาดูก่อนเนาะ ร้านเห็ดเปิด 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:30แล้ว เราเก็บทางผ่านไปขายเห็ด ขี่ไปประมาณสักครึ่งกิโลเมตรก็ฮอดร้านเห็ดแล้วค่ะ มันบวมน้ำอันนี้ มันกินน้ำเยอะ สองดอก
มีแก้งขี้นี่มันกินน้ำเยอะๆ
ฝนตกแล้วก็มันดูดน้ำจากดิน มันดูดน้ำจากดินลูก ขามันก็เลยอิ่มน้ำ และมันก็โตเร็วด้วย แก่เร็วด้วย ป่านี่เห็ดไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันใกล้บ้าน ย่างสำบายพร้อม คนแถวนี้เขาเจ้าก็มาเก็บ บางป่านั่น คนเขามักเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าก็มักเก็บย่างออกกำลังกายจังซี้ เข้ามื้อหนึ่ง สองสามคนก็มี คันใกล้ทางจังซี้ แวะหม่องนี้ได้ส่ำนี้ แล้วพ้อเห็ดถ่าน อร่อยนะคะ เอาไปตำน้ำพริก หอมหอม หนึ่งดาวค่ะ คันมันเฒ่าแล้วมันก็สิเป็นสีดำคือเห็ดถ่าน ดอกมันแข็งแข็งในแผ่นบีบ เอ้ย แข็งคักพุ่น แข็งคัก แกฮาเซียเนีย เห็ดปวกฟินแลนด์ มันสิขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้ล่ะค่ะ สิเอาไปผัดกะเพรา เอาไปต้มยำ เอาไปแกงก็แซ่บค่ะ หัก หักมันเปาะค่ะ อันน้อยๆนี่ก็มี โป๊ะ เพชฌฆาตนะคะ อันตรายถึงชีวิตอันนี้ บ่ไปไกลมันนะพี่น้อง มื้อนี้ย่างออกกำลังกายประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ได้เวลาไปส่งเห็ดแล้ว เหลือประมาณ 15 นาทีร้านเห็ดก็เปิด เดี๋ยวขับรถไปประมาณสักหน่อยนึงก็ถึงแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ทุกๆคน มาถึงร้านเห็ดแล้วค่ะ ทุกๆคน คัดเกรด 1 2 3ใส่ตะกร้าของเพิ่นนะคะ แต่ว่าราคาเห็ดก็ลดลงค่ะ เกรด 1 3 ยูโร 50นะคะ และเกรด 2 1 ยูโร 50เกรด 3 50 เซนเตียค่ะ เพราะว่าเห็ดมันออกหลายแล้วค่ะแพนมาหอด4 โมงแลงนะคะ คัดเกรด 1มันจังได้น้ำหนักค่ะ งามหลาย ถ้าขามันหักนี่ตีเป็นเกรด 3นะคะ อันนี้เกรด 2ว้าว สวยมากๆเลย อ้าว อันนี้เป็นเกรด 2แล้ว ขามันหักต้องเอาใส่เกรด 3เขาก็ต้องซื่อสัตย์สุจริตเนาะค่ะเขาเป็นแม่ค้ากับลูกค้าเพิ่น เกรด 1อันนี้เกรด 2ท้องมันเหลือง ถ้าหมวกมันหักออกแบบนี้ตีเป็นเกรด 1นะคะ อันนี้เกรด 2ค่ะ ถ้าหักแบบนี้ก็เป็นเกรด 2ตะกร้านี้อันนี้เกรด 1ขามันเป็นเกรด 3แล้วก็ต้องผ่าออกแบบนี้ค่ะ โอ้สวยไหมคะทุกๆคนหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวแพนจะพาไปดูราคาว่า เป็นอย่างเมื่อครั้งสุดท้ายที่แพนมาหรือเปล่า Hinnat ราคาเห็ดมันนี่นะคะ เกรด 1 3 ยูโร 50เกรด 2 1 ยูโร 50เกรด 3 50 เซนเตียครึ่งยูโรค่ะ เห็ดมันออกหลายเนาะเพิ่นก็เลยลดราคาลง หลังจากขายเห็ดเสร็จแล้วพวกเราจะพาน้องเล่มปีไปซื้อขนมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองแม่ลูก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มามารักเยอะๆ
ไหนเอาขนมให้ดูสิลูก หนู happy ไหมลูก โอ้ได้ขนมด้วย กด smiling